อังเดร วอร์ดไม่เห็นด้วยที่ใครๆก็บอกว่าคาเนโลคือหนึ่งในยอดมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล โดยล่าสุดนั้นยอดนักชกระดับหอเกียรติยศเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี 2004 เขาเคยเป็นแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทตลอดจนแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทปัจจุบันนั้นวอร์ดมีอายุ 39 ปี เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงซาอูลคาเนโล อัลวาเรสว่าคาเนโล อัลวาเรสที่เป็นแชมป์โลก 4 รุ่น และเขาครองสถานะแชมป์โลก 4 สถาบันหลักของรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทในตอนนี้ เขาจะไม่มีทางกล้าเผชิญหน้ากับผมอย่างแน่นอน ผมไม่คิดว่าคาเนโลกล้าพอที่จะชกกับผมหรอก ผมไม่มีปัญหาเลยนะ กับการที่คาเนโลจะเลือกคู่ชกของเขา แต่ผมมีปัญหาเวลาที่ใครบางคนพูดขึ้นมาว่า เขาคือหนึ่งในยอดมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคือมันไม่ใช่ คุณลองดูประวัติกับสถิติการชกของเขาดูนะ เขาอาจจะชนะมวยดังๆมามากก็จริง แต่ผมขอถามหน่อยว่า เขาชนะนักมวยพวกนั้นตอนไหน ตอนที่พวกเขาเลยช่วงพีคของตัวเองแล้วหรือเปล่า แน่จริงอย่าพูดแค่ชื่อ บอกให้ละเอียดมาเลยว่ามันเป็นยังไงในตอนนั้น ผมนับถือคาเนโลนะ ต่อผลงานที่เขาได้ทำลงไป แต่ขอร้องอย่าเอาชื่อของเขามาเปรียบเทียบกับผม หรือยอดมวยคนอื่นๆเลย อังเดร วอร์ดกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง